สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่เกี่ยวข้องกับวงการวอลเลย์บอลไทยของเรามาฝากกัน กับมุมมองของแฟนลูกยางชาวเวียดนาม หลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศรายชื่อ สามสิบสอง ผู้เล่นของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะเป็นชุดที่ใช้สู้ศึกในรายการต่างๆตลอดปี สองพันยี่สิบสอง นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่ทั้งสื่อกีฬาของเวียดนามบางสำนักได้มีการวิเคราะห์รายชื่อของทีมสาวไทยกลุ่มนี้ด้วยว่าจะต้องถูกแบ่งออกเป็นชุด A และชุด B เพื่อไปทำการแข่งขันในบางรายการที่อยู่ในห้วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันในขณะที่สื่อโซเชียลของเวียดนามที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลบางแห่งก็ยังได้มีการตั้งกระทู้วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงเปรียบเทียบถึงศักยภาพของผู้เล่นไทยชุดนี้กับผู้เล่นทีมชาติเวียดนามชุดปัจจุบันด้วย ซึ่งตรงนี้แฟนลูกยางชาวเวียดนามเขาจะมีความคิดเห็นต่อประเด็นเหล่านี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อต่อรายชื่อทีมชาติไทยชุดนี้ที่ไร้ชื่อของหกเซียนแล้วว่า ถึงแม้ว่าฉันรู้ว่ากลุ่มหกเซียนได้สลายจากไปแล้วแต่ตอนที่อ่านรายชื่อฉันก็ยังคงคาดหวังที่จะเห็นรายชื่อของหกคนนี้อยู่นะ แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองในแง่บวกต่อการที่ทีมชาติไทยไม่มีหกเซียนอีกต่อไปแล้วว่า นี่คือเวลาที่ทีมชาติเวียดนามจะกินทีมชาติไทย แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ว่า เวียดนามจะต้องกินหัวหอมนะสิ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มองในมุมที่ทีมชาติของเขาต้องเจอกับทีมชาติไทยชุดนี้ว่า เราจะเชียร์เวียดนามได้น่าตื่นเต้นขึ้นหน่อย ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความข้องใจว่า ทำไมฉันได้ยินมาว่าไทยต้องการพวกเธอกลับมาช่วยแต่ท้ายที่สุดกลับไม่มีชื่อ แต่มันก็จะไม่มีผลกระทบอะไรหรอก ทีมชาติไทยจะยังคงครองเจ้าอาเซียนได้ต่อไปด้วยทีมชุดนี้ ลองดูทีมไทยและญี่ปุ่นที่เป็นแบบนี้สิเวียดนามนั้นไม่มีโอกาสเลย ฉันจะเฝ้ารอดูดาวรุ่งไทยชุดนี้สร้างสตอรี่ในรายการ VNL สองพันยี่สิบสอง และก็ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ส่วนในรายการของอาเซียนมันง่ายสำหรับพวกเธอ แต่ถ้าไทยส่งทีมชุด B มาเล่นมันก็จะเพิ่มโอกาสสูงขึ้นสำหรับทีมชาติเวียดนามและก็ทีมชาติฟิลิปปินส์ที่จะสามารถเอาชนะได้ แต่ถ้าเป็นทีมชุด A มันก็จะต้องรู้ผลลัพธ์ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า เหรียญทองซีเกมมันอยู่แค่เอื้อมของทีมระดับท็อปแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงศักยภาพของผู้เล่นไทยชุดปัจจุบันนี้ด้วยว่า พวกเธอดีเพียงพอที่จะได้เหรียญทองซีเกม แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์แย้งคนที่มีความคิดเห็นว่าทีมชาติไทยจะได้เหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ว่า ยังไม่ทันได้แข่งขันเลยแต่กลับตัดสินไปแล้วว่ามันจะเป็นแบบนั้น ซึ่งคนต่อมาจึงได้ออกมากล่าวสนับสนุนมุมมองที่มองว่าทีมชาติไทยจะได้เหรียญทองในซีเกมว่า นี่มันคือความจริงที่ทุกคนรู้และโลกก็รู้ คุณเพิ่งดูวอลเลย์บอลหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยไปอีกว่า ฉันคิดว่ามันเป็นความจริงนะดูการตีสามเมตรของซุปเปอร์สตาร์ของไทยแล้วมันน่ากลัวมาก ส่วนคนต่อมาก็มาคอมเมนต์เสริมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกว่า คุณไม่เห็นอัจฉราพรแบกทีมอยู่ในตุรกีหรือ ทัดดาวและหัตถยาก็ขึ้นสูงอยู่ในญี่ปุ่น ชัชชุอรเองก็ตามอัจฉราพรไปตุรกีแล้วก็แชร์ความสามารถในการทำแต้ม ส่วนพรพันธ์นั้นนอกจากเธอแล้วใครกันล่ะที่จะสามารถมาสืบทอดนุศราในการเล่นของไทยได้ พิมพิชญาเองอาจเป็นตัวสำรองบ่อยในประเทศญี่ปุ่นแต่เธอก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ระดับนานาชาติมากที่ถูกเลือกตัวไว้เพื่อแทนมาริกากันทองตั้งแต่เนิ่นๆแถมยังเคยเป็นตัวจริงในระดับนานาชาติมาแล้วในหลายทัวร์นาเมนต์ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงศักยภาพของนักตบสาวไทยของเราว่า ทีมชุด เอ ของทีมชาติไทยนั้นดีมากพวกเธอต่างเล่นกันอยู่ในต่างประเทศ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถามหลังจากที่ได้เห็นรายชื่อ สามสิบสอง คนของไทยในชุดนี้ว่า โสรยาเนี่ยเป็นตัวเซตที่ยอดเยี่ยมในไทยลีกเลยแต่กลับไม่มีชื่อเหรอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า โสรยาเนี่ยอายุ ยี่สิบเก้า ในตอนนี้และก็มีอุปสรรคจากเรื่องของอาการบาดเจ็บที่ทำให้เธอไม่สามารถมาร่วมเส้นทางสู่โอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงผู้เล่นคนอื่นในตำแหน่งตัวเซตว่า ฉันไม่คิดว่าณัฐนิชาเนี่ยจะถูกเรียกไปอยู่ในทีมชาติไทยชุด เอ นะเธอคนนี้มีการผ่านบอลเหมือนนุศราแต่ว่ายังคงเด็กส่วนพรพันธ์นั้นโอเคและฉันก็คิดว่าทิชายาก็จะอยู่ในทีมชาติไทยชุด เอ ด้วย ทีมชาติไทยชุด เอ นั้นดีมากผู้เล่นหลายคนเล่นในต่างแดนและประสบความสำเร็จ ฉันจะเฝ้ารอดูทีมชาติไทยชุด เอ เล่นใน VNL แต่ใน Sea Games มันจะไม่น่าสนใจ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงตำแหน่งเซตเตอร์ของเราอีกด้วยว่า ไทยเนี่ยไม่มีนุศราแล้วแต่ก็จะมีพลังที่เพียงพอที่จะสามารถเอาชนะได้ซีเกมได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ไปอีกว่านุศราเนี่ยอายุเยอะแล้วในตอนนี้ถ้าลงเล่นมากก็ไม่แน่ว่าจะมีประสิทธิภาพที่เหนือกว่าพรพันธ์ ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองถึงทีมชาติไทยชุดนี้ว่า ไทยไม่มีผู้เล่นตัวเก๋าในครั้งนี้ทีมอื่นๆจะมีหวังในเหรียญทองเพิ่มมาอีกน้อย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะส่งทีมชุด บี มาซีเกมหรือไม่ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองในเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยเนี่ยจะใช้ทีมชุด บี ในศึกชิงแชมป์โลกหรือไม่ ส่วนในซีเกมน่าจะต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ต่อไปว่า ทีมชาติไทยนั้นได้เหรียญทองมาเป็นสิบครั้งแล้วนะ น่าจะปล่อยมันไปได้แล้ว แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวถึงกรณีถ้าไทยชุดนี้เจอกับ Vietnam ว่า ถ้าไทยเจอกับ Vietnam แล้วจะต้องปิดหน้า ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงประสิทธิภาพของผู้เล่นทีมชาติ Vietnam ว่า หาก Vietnam เล่นกับไทยอย่างถูกต้องด้วยพลังของสองผู้เล่นอย่างทุยและก็ตูเย็น มันก็มีแนวโน้มว่าเราจะเล่นห้าเซตกับไทยได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า ในปีนี้แมตช์ระหว่างไทยกับ Vietnam มันจะต้องเข้มข้นกว่าปกติ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มามองถึงข้อด้อยของทีมชาติ Vietnam ที่ทำให้เป็นรองทีมชาติไทยว่าบอลสองของ Vietnam นั้นมันสู้ไทยไม่ได้ มันทำให้แพ้ไปแล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็มีมุมมองในเชิงเปรียบเทียบอีกด้วยว่า ผู้เล่น Vietnam เนี่ยมีแค่โฟทีและบิดตูเย็นที่เทียบเท่ากับผู้เล่นไทยได้ ที่เหลือนั้นล้วนเป็นรอง ในขณะที่คนต่อมานี่ก็แสดงความคิดเห็นต่อไปว่า ทีมชาติไทยเนี่ยดูดีกว่าเรานะ แต่ตำแหน่ง บี หนึ่ง นั้นไม่ได้เหนือกว่า Vietnam ถ้า โฟที ยังคงสามารถรักษาเป้าหมายในการโจมตีได้ และตัวเซตของ Vietnam สามารถพัฒนาขึ้นมาได้ มันก็ถือว่ามีความหวังเช่นกัน แต่มันก็คงเป็นเรื่องที่ยาก หวังว่าแค่แพ้ไม่ถึง สามต่อศูนย์ เซต แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ยังได้มาแสดงมุมมองถึงการที่ทีมชาติ Vietnam เจอกับไทยเราว่า ถ้าคุณเล่น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากฟอร์มของคุณได้ คุณก็สามารถไปถึงเซตที่สี่ได้นะ แต่อย่างไรก็ตาม แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงโอกาสของทีมชาติ Vietnam ของพวกเขาที่จะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยของเราว่า เราจะสามารถชนะไทยได้ยังไง ดูไทยสิ พวกเขาลงทุนตั้งแต่ เอ ถึง แซด แม้กระทั่งในเรื่องของสื่อหรือสปอนเซอร์ก็โดดเด่น ลองย้อนมากลับมาดูที่ Vietnam สมาคมวอลเลย์บอลของเราทำงานกันแค่เพียงผิวเผิน ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวถึงไทยของเราเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่า ไทยนั้นพวกเขาเล่นกันอย่างเป็นระบบมาตั้งแต่อายุยังน้อย และก็มีรูปแบบการเล่นที่มันฉลาด มันยากที่เราจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของแฟนลูกยางชาว Vietnam หลังจากที่พวกเขาได้เห็นรายชื่อ สามสิบสอง นักตบสาวไทยยุคไร้เหล่าเซียน รวมทั้งมุมมองของพวกเขาในเชิงเปรียบเทียบระหว่างทีมชาติ Vietnam กับทีมชาติไทยของเรา ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด แอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ